หมู่มึงก็มา ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับรายการ Berserker Game นะครับ และผมสตีฟล็อก 8 นะฮะ เรียกร้องกันมามากมายเหลือเกินนะครับสำหรับเกมที่มัน สั่นประสาทน่ากลัว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเกมสยองขวัญนะฮะ ขอกันมามากมายครับผม Dread Out นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ
Man,
เก่ามากแล้ว นะครับ
this is just too perfect for a game of Truth or Dare.
<laughs> ตอนนี้ผม
Really great place to take pictures, too.
เดินมา ได้
Way creepy.
สักพักแล้วนะฮะ แล้วก็อยู่กับ ไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนเราคนนี้นะครับ แล้วตัวละครชื่อลินดานะครับ เป็น ลินดาจริงๆแล้วเนี่ยใส่ อะไรนะ ใส่ชุดนักเรียนนี่แหละ แต่ผมไปแอบเปลี่ยนมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วมีกันหลายคนเลยครับ มีเพื่อนๆนะครับ เราเดินมาได้สักพักแล้ว เอา
<laughs>
เป็นอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว
Hold on. They've been in there for a really long time.
เดี๋ยวก่อนนะ
We should probably go check on them.
เขาหายไปนานแล้ว เราเข้าไปดูเขาหน่อยไหมนะฮะ จริงๆแล้ว โอ้โห แม่เจ๊ มืดขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ มืดขนาดนี้เลยเหรอ ก็เรื่องราวมันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม คือว่าเรามากับคุณครูคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ผู้ชายประมาณ2คน แล้วก็ผู้หญิง มี3คน มีลินดานะครับ ตัวเรา แล้วก็เพื่อนของเรานะครับ แล้วเท่านี้นะฮะ แล้วเขาหายกันไปข้างในนะฮะ เหมือนว่าจะไปดูอะไรหน่อย แต่ว่าเราเนี่ยนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วงีบหลับไปสักพักนะครับ แล้วมันก็ อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมครับ มืดนะฮะ มืดสนิทสิทธิ์จ่ายหน้าเลยนะครับ แล้วก็โอ้โห ถ้าปิดไฟฉาย <laughs> ยัดแค่ โอ้ แล้วมันมืดสักขนาดนี้ เอ้ย เพื่อน เข้ามาไหม ให้เราเข้ามาคนเดียวเหรอ
Holy
เอา
crap. That was like
นี่ไงมา กันเยอะนี่
some kind of crazy museum tour or something.
นี่คุณครูเรานะ ชื่อมิสซิสกา
What the?
นะครับ
It's already dark out? How long were we in there anyway?
อ๋อ มันเริ่มจะมืดแล้วนะฮะ
It really is getting late. Okay, kids, gather round. It's time to head back.
มิสซิสกานะครับ
Hey,
เป็นคุณครู
where's Yayan?
ยายานหายไปไหน
Oh, crap. Where the heck did he run off to now?
อ้าวชิบหายแล้วเธอ หนีไปไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะเขาพูด คือยายานหายไปนะครับเป็นเพื่อนเรานะฮะยายานเธอหายตัวไปนะครับ ก็ไม่ทราบว่าวิ่งหนีไปไหนนะฮะ ตอนนี้ก็ นี่ใครทำไม
Jan!
ยายาน
Hey!
เอ้ยยายาน
Yayan!
ยายาน เฮ้ยเฮ้ย
Yayan!
เฮ้ย ไม่เป็นไรวะ
Try calling his phone.
I'm trying to right now, Miss Siska.
โทรหา เธอสิ ฉันพยายามอยู่มิสซิสก้า อ้าวโทรเหมือนจะโทรติดแต่ไม่มีใครรับนะครับยายาน
Yayan!
ยายาน กูก็ช่วยเรียกมึงด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นอะไร เพื่อน อ้าว ชิบหายแล้ว อ้าวหน้าต่างปิดหมดเลยอ้าวเฮียแล้วไงครับคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโหลดเดี๋ยวก่อน Be sure to save favorite image เขาบอกว่าอย่าลืมถ่ายรูปไปด้วย <laughs> คือเกมนี้มันถ่ายรูปได้นะครับ ไม่ต้องกลัวที่จะเปิดประตู ไม่กลัวอยู่แล้วครับผมนักเลงฮะสตีฟล็อก8นะครับไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นแหละครับแม่ เกมนี้มีการ auto save นะครับเป็นการ save อัตโนมัตินี่ ทำไมเริ่มเข้าไปแบบลึกๆแล้วแบบเริ่มที่จะมือไม้มันเริ่มที่จะสั่นเลยครับอ้าว เป็นอะไรอีกอะเนี่ยลินดา แล้วเพื่อนเรานี่ก็เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ เอาประตูปิดนะฮะคุณผู้ชมครับ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย เสร็จแล้วก็ต้องอยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆก็ไม่เห็นจะมีแต่ที่เป็นจะเป็นใจอาคีคาง คุณผู้ชมครับ ชิบหายแล้วครับเป็น <laughs> เป็นอย่างนี้แหละฮะเกมผีๆหลอนๆอย่างเงี้ยมันมักจะได้อยู่คนเดียวครับคุณผู้ชม นะฮะ แล้วมันจะไม่มีอาวุธอะไรให้เราแบบต่อสู้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ดู System ก่อนนะครับ Object Update นะครับ to Other nowhere to be seen front door shut light ก็คือ หาสักที่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าประตูเนี่ย มันชัด ก็คือมันปิดไปแล้วนะครับประตูถูกปิดตายไปนะครับเปิดไม่ได้นะครับ ก็ต้องหานะครับทางที่จะออกไปจากสถานที่แห่งนี้นะครับไม่ว่าสักทางหนึ่ง ประเด็นคือจะออกไปยังไงแค่นั้นเองนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผม ก็ ไม่ได้เป็นคนขี้กลัวอะไรมากมายนะครับเกมผีผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับเกมวอร์ซงวอร์ซีเนี่ยผมเล่นจนชินแล้วผมผีเจอบ่อยครับผมไม่ต้องกลัวครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ตรงนี้มาไม่ได้รู้สึกจะตันหรือเปล่า คงจะตันแล้ว อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย This door ปิดเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องหาทางอื่นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองไปดูก่อนว่ามันเขียนว่าอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทันครับ มันต้องการกุญแจหรืออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลอง อ๋อ ล็อกจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือมันล็อกจากอีกฝั่งหนึ่งโอเค แสดงว่าตรงนี้ไปไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวนะ ทางนี้ไปไม่ได้ก็ทางนี้แล้ววะ โอ้โห แล้วแบบ ที่นี่มันมีค้างคงค้างคาวอะไรด้วยนะครับคุณผู้ชม ดูท่าแล้วตรงนี้คงจะไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค บันไดไปไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวหาทางอื่นที่จะต้อง ไปนะฮะ โอ้โห ตู้นี้แม่งเก่ามากเลยนะคุณผู้ชมครับ คือที่ตรงนี้คงจะไม่มีใครมานานแล้วอ่ะ เนี่ย ล็อกจากอีกฝั่งหนึ่ง โอเค อ้าว เหมือนจะเจอทางไปใช่หรือเปล่า ใช่ไหม หวังว่าจะเปิดได้ อ้าว เฮ้ย ชิดแค่ ชิบหายแล้ว ชิบหาย โอ้โห เสียง โอ้โห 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 ถ้ากูเจอเสียงอย่างนี้นะ กูกั้นหายใจตายเลยอ่ะ พูดเลย ถ้ากูเป็นลินดาแล้วอยู่ในสถานะตอนนี้นะ กูกั้นหายใจตายไปแล้ว จริงๆ อย่าให้กูต้องประสบพบเจออะไรกับ ผลทางข้างหน้าอีกเลย ไม่เอาแล้ว นะฮะ ไปยังไงวะ เนี่ยไปต่อยังไงเนี่ย คุณผู้ชมครับ มัน ไปต่อยังไงวะ อ้าว ทางนี้ไปได้เฉยเลยว่ะ เอาเว้ย เอาเว้ย ไปได้ก็ไปดิ รออะไรล่ะ เอาคาซีนะ ลินดา คนสวย ตุ่มตู้อุ้ย มีคนโทรมา มีคนโทรมา อ่ะ รับก่อน รับก่อนสิ อ้าว private number นะครับ เบอร์ส่วนตัว ลินดา ลินดา โอ้โห
Linda, what took it up? Where are you, right?
เอาชิบหายแล้วผีอิเล็กทรอนิกส์ว่ะ ผีแม่งมีเบอร์เราด้วยว่ะ โอ้หนทางข้างหน้า ไปให้สุดขอบฟ้าเลย อือหือ อือหือ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เสียงอะไรวะ เอาแล้วไง ที่คุณต้องเดินไปจริงๆเหรอวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตัวอะไรอ่ะมันตายแล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยมันตายแล้วคงไม่นอนกลนขนาดนี้มั้ง เฮ้ยเดี๋ยว กด เอากุญแจเฮ้ยกุญแจนี่ว่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยวิ่งวิ่งไอสัตว์ด่วนเลยกูรีบจอดให้กูขึ้นนกกระจอกเทศกำลังตามปะวะไอ้เหี้ยตามชิบหายแล้วเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อนฝูงใจเย็นมึงขึ้นบันไดไม่ได้หรอสินะตัวมึงใหญ่ไง ขึ้นมา เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยโอ้โหดูหน้ามันคุณผู้ชม เซลฟี่กูสายเหลืองกูถ่ายตูด <laughs> เหี้ย เย็ดแค่เอ้ยได้กุญแจมาแล้ว ดูถ้าจะเปิดได้มั้ง ต้องใช้กุญแจหรือเปล่าวะ inventory อ้าวแล้วกุญแจที่เราได้มาล่ะ อ้าว ไม่มีกุญแจ เดี๋ยวนะ กุญแจต้องเปิดอันนู้นหรือเปล่าวะ หรือว่าเราไม่ได้กุญแจมาวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าตุกติก ให้กูไปอย่างนั้นอีกทีกูไม่เอาแล้วนะ อันนี้หรือเปล่าวะ ผู้ชมเราไม่ได้กุญแจมาจริงๆด้วยวะ กุญแจเปิดประตูนี้ออกไปเลยหรือเปล่าวะ มึงเปิดประตูไม่ได้ไหมมึงไม่ออกทางหน้าต่างวะลินดาฮะ ไม่เข้าใจเลย นี่กูต้องไปหาไอ้หมูตัวเมื่อกี้อีกทีเพื่อไปเอากุญแจเหรอเนี่ย โอ้โหชิดแค่ เช็ดแค่จริงๆ โอ้โห ตายห่าแล้ว ตายห่าแล้ว กูนี่สายแข็งไอ้สัตว์ปิดไฟเดินกูล้อเล่นกูล้อเล่นกูล้อเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ได้จะเอาจริง พูดเล่นโอ้โห เสียงหัวใจเต้นตึกตัก ไอหมูเฮี้ยนี่เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ที่คอมึงยังมีกุญแจอยู่ปะวะ ยังมีกุญแจอยู่อ่ะ เก็บได้ปะวะเฮ้ยใหญ่ ขอแค่ทางผ่าน เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยทำอะไรเกรงใจกูบ้าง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเนี่ยตามปะวะ ตามปะวะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น เป็นหมูกูทำผัดเผ็ดแม่งเลยเดี๋ยวก่อน มีหน้าที่นอนก็นอนไปดิ อย่านะ เมื่อกี้ผมพยายามจะขึ้นบันไดอันเนี้ยแต่มันดูท่ามันจะขึ้นไม่ได้หรือเปล่าวะ โอ้เสียงหมู ขึ้นได้ปะวะเอาขึ้นได้นี่หว่า เอาขึ้นได้เมื่อกี้ขึ้นไม่ได้วะ โอ้โหชิบหายแล้ว อันนี้อะไรในห้องอะไรเนี่ย เคลาเซีย คือชื่อคนเหรอ ข้างหน้านั้น เดี๋ยวนะผมลองเดินมาเช็คอะไร เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอะไรวิ่งผ่านหน้าไปวะ ผมลองเดินมาเช็คอะไรแถวนี้ดูหน่อยครับคุณผู้ชม เฮ้ยเสียงหมูแม่งวิ่งข้างล่าง โอ้โห บรรยากาศคุณผู้ชม กูสายแข็งอ่ะปิดไฟเดินโทษกูเล่น เดี๋ยวก่อน ใช้สมาธินิดนึงนะคุณผู้ชม เงียบเงียบเงียบ ใช้สมาธิใช้สมาธิ กูต้องไปไหมเนี่ย คือกูต้องไปไหม คือกูต้องไปไหม ขอผ่านได้ไหมขอโอ้โหเยอะเท่ เฮ้ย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  มึงยังอยู่ปะโอ้โหตามมาตามมาตามมา โอ้ ย ยายเดี๋ยว ใจเย็นโอ้โหยังตามอยู่กูถ่ายรูปแป๊บถ่ายรูปแป๊บส่งรายการ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหหมูข้างล่างก็มีหมูมึงก็มา เดี๋ยวก่อนไอ้สัส โอ้เดี๋ยว วิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งยาวเลยยาวเลยกูยาวเลยยาวยาวเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวก่อนกูไม่หันจะไม่หันกลับไปมอง เดี๋ยวเสียงมันยังอยู่แสดงว่ามันยังโอ้โหชิบหายแล้วทางตันโอ้ยอมเลยมอบเลยมอบเลยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้เปิดสิไอ้สัตว์รอเหี้ยอะไรล่ะปิดประตูขังมึงไม่ตามแล้วล่ะเชื่อกูดิ ตามไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยหัวใจจะวาย โอ้โห แล้วถ้ากลับไปทางเดิมจะเจอมันปะวะ เดี๋ยวนะ ลองส่องกล้องดูไม่มีแล้วว่ะ ไม่มีแล้วอะไป ไม่มีแล้วกูก็ไปดิ ปิดไว้ก่อนเผื่อมีใครมา ถือกล้องส่องไว้ก่อนเรา ตาเปล่าเราเนี่ยจะมองไม่เห็นผีนะครับแต่ว่า ในกล้องมือถือเราเนี่ยมันจะมองเห็นนะคุณผู้ชม หมูมันก็ยังเดินอยู่นะฮะ อีตัวเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ โอ้โหโผล่ออกมานี่คือน้ำหูน้ำตานี่ไหลหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับมือไม้นี่สั่นไปหมดจากเมื่อกี้หิวหิวนี่อิ่มเลยอะตอนนี้อิ่มละไม่ต้องกินอะไรเลยตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับที่ผมตื่นมาแคสเกมนี้นะฮะ ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับถือโอกาสดีว่า อยากจะแคสเกมอื่นที่ไม่ใช่เกม WarZ บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย เห็นคนเรียกร้องกันมาเยอะแล้ว มึงยังอยู่เหรอมา พอไอ้สัตว์พอเลยพอกูไม่เล่นละกูไม่เล่นละคุณผู้ชม พอเลยไม่ต้องต่อแล้ว part 2 part 3เนี่ยพอละกูหนีนี่ได้กูจบ part นี้เลยพอจบเลย part เดียวพอเลยด่วนเลยกูรีบจอดไอ้กูขึ้นกูไม่เล่นแล้วกูลบเกมทิ้งเลย Steam กูลบออกหมดไม่เอาแล้วไอ้สัตว์พอปิดคุณผู้ชม กราบลาไปก่อนแล้วครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฮะแล้วก็กด Subscribe ช่องผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย